มื้อนี้มาตามพ่อสวย คนรอดตาย โค้งสุดท้าย นำหาเพิ่นยากหลายมื้อนี้ไปพ้อเพิ่นอยู่อั่น อยู่กลางทุ่งเพิ่นพากันบูป่าบูตมไปกับหมอรวย เพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังโค้งสุดท้ายเพิ่น เพิ่นบอกว่ามีคนมาบอกเลข เอิ้นนำก็บ่ทันฟ้าวฟ้าวเพิ่นว่าเห็นแต่หลังไวๆไป อ๋อจะเป็นตัวใดความฝันพ่อสวย คนรอดตายเชิญติดตามได้เลยค่ะ
เขาอีเจียเนาะ
สวัสดีครับพ่อสวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยมาไต่พ่อโค้งสุดท้าย เอฟ ซี เพิ่นนะครับ เอฟ ซี ว่าอีพ่อคือเป็นคนฝันแม่นนะแท้ท่านดอก มื้อนั้น
เอาอีหลีได้ถามคนโหลดแต่ว่าพิจารณาแต้มไปบอกเขาว่าอีไหนเขาก็ ถือไงง่องไปด้วย
อืมคือว่าอันไปอยู่โรงพยาบาลนี่พ่อคือว่าถึงแปดแปด
อ้าวก็แต่แต่เราโรงพยาบาลถึงมันตกเขาเดียว
นั่นแล้ว คือสิว่ามันหลุย มันคือเขาตรงๆอยู่
ฮะ แล้วแล้วอัน
มันมีบาดเขาตรงวัดหลุยเนาะ
ฝนตกจะหมดขึ้นมานะธรรมดาฝนมันตกเป็นบ้านเนาะคนพิบัติตายเนาะ
อืมครับผม
อืมก็บอกตัวเดียวเท่านี้ล่ะ
ครับ
บัดนี้เงินสามสิบบาทก็มาซื้อตัวเดียวแปดแปดเท่านั้นได้เลยวันนี้
เดี๋ยวเลยทีเดียวเฮ้ยนะ
อืม
นี่ละลูกหลานก็ว่านำให้เพื่อว่า
คือดูดูจะว่าได้ทีละสิบห้าร้อยทีละสามพันถามอีเดียมที่บ้านเรา
ครับ
คือจะน้ำอีเดียมเนี่ย
ยืนรถ
นั่งดูหุ่น
นั่นนี่
เกือบห้อง
ที่นี่มันอีกซ้ำสามร้อย ซื้อวันหันมักเก้าศูนย์มันบ่ใหายมันใหายแปดศูนย์บาท คือสองตัวหันเด้
อืม
ก็เดียน
โอ้พองวดหันพอได้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์แล้วก็ได้แปดหกมันออกแปดเจ็ด
อืม
มันก็สวยเสียเตรียมหนึ่งไหม
คือเต็มหนึ่งเนาะแต่ว่าเก้าศูนย์เต็มเนาะ
เก้าศูนย์เต็มเลยแล้วมันบ่ใหายเครื่องคาเอาเนี่ยใดกูไม่จะเครื่องคาเครื่องคาเอาหลุดอย่างโอ้ยหานบ่ได้คือกูเสียนะ
โอ้ อืมให้เครื่องพอหรือเปล่าเถอะ
ก็เลยมาลามาเลียอืม จะไป
ว่าแล้วว่าไม่ว่าไว้ไปเลยจะน้อยจะน้อยเอาพอฟันได้ว่าฟังไหมเนี่ย
เออก็เริ่มเป็นตัวเนาะฝันว่ายังว่าอย่างคนยางมาบอกเลยเออนั่นบอกว่าท่านไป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 
คือว่า
นึกว่า บอกฝันบางได้อีก
อืมเขาบอกพอตัวใดก็
ฮะ
เขาบอกพอตัวใดก็เลข
อันหาที่เอ็ดก็มันเก้าศูนย์ได้วางถึงเนาะ กระบวนรางได้วางถึงไหนเกี่ยวกับไหนกับบนราง
อืม
ก็อะไรเล่นอยู่ในครัวกับว่านั่นแต่นอนไปเนาะ
อืม
นั่นได้หาที่เอ็ดก็ยังไหวแล้ว
หาสิบเอ็ด กับตัวใดก็พอ
เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งก็ถือก็ละเอาละ
อืม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะ
ที่ว่าตัวหลายเหมือนกัน
ครับผม
พอเอาสองตัวคนเดียว
สองตัวตัวนี้เนาะ
อืม
เอาฟังชัดเด้อพี่น้องนะครับ พอเราว่าหาหนึ่งเด้อบัดนี้เอาบ่ผิดดอกบัดนี้ ฟังดีครับกับเก้าหนึ่งนี่แหละกับเก้าศูนย์
สูตรหาหนึ่งหาอย่างกับหาสามก็ถือน้ำนำ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้หลายเสีย ไม่เสียละแปดร้อยเขาหักหนีอีกเดี๋ยวอยู่สามร้อยคนนี้
อืม ครับ
น้ำเส้น
คืออัน พอได้นี่คือเขายังมาบอกเงี้ยนเนาะ
อืม เรียกว่าเขายางไวไวไปเลยผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคน
ก็เลยว่าเก่า แม่ก็มาศูนย์เขาเสียอื่นนั่นก็ว่าท่านเลยว่าเมื่อตีศูนย์ไปที่หลอกตีมอมอไปเลย
เอา เจ้ เอาผู้เฒ่าสองคนว่าเก้าสองเด้อวะ
ยังแล้ว
เจ้ตีเอาตามพ่อเนาะ
เอามันศูนย์นะผู้พ่อศูนย์นะ
โอ้พ่อศูนย์เนาะ
แต่เก้าศูนย์มันถือออกเก้าศูนย์ด้วยหรอ
อืม
เรื่องความฝัน
ศูนย์เขาเจ้าว่าเขาเจ้าถามมาบอก
อืม
แต่ว่าอันเขาบอกบอกหาหนึ่งบ่พ่อ
อืม เขาว่าหาหนึ่งเก้าศูนย์เด้อ
โอ้
ว่าท่านว่า
หาหนึ่งเก้าศูนย์
ทั้งบนทั้งล่างคือเอา
หาหนึ่งเก้าศูนย์ไม่ตื้อ
ทาเนี้ยทาเนี้ยมันก็ว่าทาไหม
โอ้หกศูนย์แล้วป่ะนะเห็นแล้วเห็นแล้ว
หก
โอ้กู
หกศูนย์ติ
เออ
กูมาศูนย์ถักเกิดวาง
มันออกเก้าศูนย์แล้วไหม อืม
ตายหันมันจืดมันจืด
กันนี่แหละเนาะ
มันหอน
กันหกศูนย์นั่นแหละ ลืมขึ้นพอตัวเรามีตีห้องลืมลืมเนี่ยเนาะ เก้าศูนย์ออกไปแล้วมันจะเป็นตัวกันถ้าเก้าหกศูนย์ตัว
ออกแปดเชียก็มีเด้อ
เจ้หวานออกแก่ตัว แม่นี่ดอก
ไม่เกี่ยวเรื่องอะไรเลย
ว่าออกแล้วว่าออกอีกว่าแม่นเนาะพอ
เนี่ยถ้าอันเอียลีดก็ปีไว้มันเคยถือหลายที่ใช่แล้ว แปดหมื่นผุนเนี่ยมีแปดแปดรุ่นนี้มันเห็นตัวอยู่ว่าถือเขาว่า
เจ้
เห็นว่าถือว่าออกมาโรงพยาบาลอีไว้แล้วพาไปโรงพยาบาลเนี่ยฝรั่ง
อืมผู้พาไปนะ
อืมผู้พาไปแบบว่ามันเห็นกับตากับว่าถือได้แปดแปดบ่มาแกงเม็ดพันนะ
โอ้มัน
มันไปแก้ไหม
มันออกแปดแปดว่าหั่น
เออมัน
เออ
โอ้
มันไปแก้ออกมาจงโรงพยาบาลมาหอนเฮียนถือพอดี
พอ พอแล้วป่วยอยู่โรงพยาบาลแล้วบอกคนแปดแปด
อืม โรงพยาบาลถือหลายก็ยังบอกมันบ่เป็นเด้เขาให้หอดอีกาผู้ลูกไปเฝ้า
อืมคือ ครับ
อีหน่อยอยู่ข้ามป่าเมียบุกเบะกระเทย
ในเบิดแต่ว่า
ถือบอกลูกหมดทุกคนนั่นฝนตกก็เลยไปเด้อ
อืมเป็นน้องพ่อคนค่อยๆเนาะ กำลังนั่งเย็นดี <laughs> อืมเนาะก็แสดงว่าพอยืนยันเด้อนะครับเป็นผู้เฒ่าสองคนมาบอกเลข
ตกกับพ่อลิ้นลิ้นมันบ่ตก
ห้าหนึ่ง กับเก้าศูนย์เนาะนะครับ
แดดออก
อืม
เพราะว่าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่แหละมาเลยว่ากันน้ำแน่ แต่ว่าเก้าศูนย์กับห้าเป็นหกศูนย์เด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางของ คุณพ่อสวยเนาะนะครับเพิ่นตายขึ้นเด้อนะครับไป
อืม
ป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลเนาะพ่อเนาะ
เออเนาะ
งวดแปดแปดก็ได้นะครับงวดเก้าศูนย์ก็ได้นะครับเก้าสองงวดซ้อนแล้ว
เนี่ยตาไม่เห็นหู
แต่ว่างวด นี่เพิ่น
แบบไป
ได้มาหาหนึ่งเนาะพ่อเนาะเอาโชว์ตัวเลขก่อน หรือเฮาก่อนฝนมาพอแล้วสิยกเขาห่ม
ห้ามบ่ห่วงผลห้ามอีหยังหรอ
ฝนห้ามยังพอห้ามม่วงวะ
บ่คิก อืม
เอานะครับก็เป็นเลขเพิ่นย้ำเด้อนะครับหาหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เด้อนะครับตัวกันก็คือหกศูนย์ นะครับ จริงว่าสิบ่กันดอกแต่ว่าพอแล้วว่าเก้าศูนย์เริ่มรางวัลเนาะมันก็เป็นเลขตัวเก่าลูกหรือพ่อ
จ้ะ
อืม
เออขอบคุณหลายๆครับสำหรับแนวทาง
โอ้ไปก่อนเด้อ
เอาอีพอเราสิไปแล้วนะครับ อืม
โอ้ย
ฝนตกอยู่โดนมาไหนแล้ววะไปอาลาด
<laughs>
มาน้ำตา
<laughs> เอาผลยังชัดเจนตัวเก่าเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
จ้า
หาหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นี่แหละนะครับตัวการหกศูนย์เด้อนะครับ
ค่ะ
พอสวยยานฝนหัวแล้วก็ นั่นแหละว่ารถพี่น้องฝนตกคนไปอาลาดแล้วนะ
พูดแล้วย่างไป <laughs>
ไปแล้วไปตุ้ย ว่ารอเขาเลยว่าญาติฝน
ไปอาดลาดเออสาฝนตกค่อยๆนะ
อืม แต่ได้ยินเพิ่นว่า
ใหญ่
ตอนแรกๆน่ะเพิ่นบอกกับเฮาเพิ่นว่าเพิ่นว่ามื้อนั้นว่า หาหนึ่งกันว่า
แม่น
หาหนึ่งกับอันเก้าศูนย์แล้วเขาจะมาบอกวันนี้เป็นผู้เฒ่าสองคนเนี่ย เพิ่นก็บ่อยู่น้ำโดนเด้อนะครับฝนตกไปมาตุ้ยเฮาเฮานี่ท้ายทางมาให้เพิ่นน้องน้ำเนี่ย ทางมามาเลยดูดู โอ้ยพี่เราปูฟ้าปูดงมากครับก็ไม่ตุ้ย นะครับเพิ่นว่าอยู่ป้าแต่ว่าอยู่ป้าน้ำเพิ่นล่ะนะครับหมุนมาก มันเป็นว่าเฮ็ดงานง่ายๆเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเฮ็ดงานก็ ลำบากจังล่ะอาจจะเพิ่นอยู่ป่ากับหมุนป่านะครับ บ่น้ำเพิ่นโดนบ่ได้
เพิ่นย้านฝนเพิ่นลุกแล่นเลย
ฝนตกมาเพิ่นไปเลยนะเพิ่นต้องออกโรงพยาบาลไหมแม่ตุ้ย
ค่ะ
เพิ่นก็สิว่าง่ายก็ บ่อยากตากฝนเนาะอยากไข่เติมเนาะ
ค่ะ
เพิ่นป่วยใหม่นะครับเนาะเงินเลขข้างก็ ชัดเจนได้ดอกนะครับ แต่ก็อยากสัมผัสแล้วโดนล่ะน้องยานฝน
บ่ทันได้เวลาอยู่แล้วลุกแล่น
เอาเลยสรุปเพียงหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ถ้าทายหมองยางหมองไปหมองมาก่อน ว่าเป็นยังไงมันลำบากทำไดเนาะ เฮ็ดชิปเนาะ
ค่ะ
ในทางเพิ่นก็ ให้ตามว่านี่แหละเอาเอาตั้งทีละมาตุ้ยเฮาก็สรุปเพียงหนึ่ง
แม่นอยู่
เอานะครับถึงได้เวลาตัว อืม ก็เป็นความฝันของพ่อสวยเนาะนะครับ มาตามไปแล้ว เอฟ ซี บอกว่ามาตามอีกเทียแนวสั่นนะครับ หาเพิ่น เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะอืม ตัวเล่านี่ก็ คนป่วย ที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับ รู้สึกว่าให้สองงวดถือล่าสุดนี่ ให้แปดแปดอยู่โรงพยาบาลได้ไหมตุ้ย
ค่ะ
แล้วก็มาให้ เลขเก้าศูนย์มาสั่นว่าอันแล้วบ่ซื้อว่าสั่น ที่จริงแล้วอีกซื้อเก้าศูนย์ล่ะพูดแล้วว่าอันเอาแปดศูนย์น้องว่าอันว่าสั่น ก็เลยว่าอะไรวะเจ้ นี่เด้หันนี่จ้ะ หันข้างนอกขึ้นนะครับ ไอ้ตุ้ยกำลังหันไหมพี่น้องกำลัง จูนอยู่ <laughs> หลายรูปแบบนะครับฝนตกกระตกนะครับ เลขก็อยากได้เอานะครับเอาสรุปแล้วไหมตุ้ยห้าวันเนี่ย
ค่ะ
สรุปว่างวันนี้พอสวยเนาะป่วยนะครับนอนในโรงพยาบาล ก็ออกมาถือแปดแปดแล้วก็มาถือเก้าศูนย์สองงวดซ้อนนะครับงวดที่สามนี่เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าสองคน ยังมาบอกเลขเล่านะครับ บอกหาหนึ่งกับเก้าศูนย์นะครับนะครับเป็นวางสั้นนะครับ บางที่เพิ่นอาจจะ บอกลงๆจังน้อยนะคนป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ เราว่าเราว่าเราตายคืนเนาะ
แต่ว่า อืมนะครับ แต่ว่าเราก็เว้าสามตัวนี่แหละฟังเสียงเราบอกว่าหาหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ มาเลยว่าห้อยมันเก้าศูนย์ออกไปแล้วอาจกันหกศูนย์นำพี่น้องเอารอบเบิ่งก็จำตัวเก่าคือเก่าล่ะ
ค่ะ
วงสองตัวเก่าล่ะเก้าหนึ่ง เออเก้าหนึ่งหาหนึ่งเก้าศูนย์นะครับกันหกศูนย์ให้โชคให้มาน้ำพอสวยเด้อนะครับมาเลยก็ไม่ตุ้ยพาฝนเห็ดคลิปเด้อนะครับบ่แม่นธรรมดางวนนี่เอาโชคโชคมันมันสำหรับในทางของพอสวยเด้อนะครับ มาตามมาฮอดทงไห้ทงหน้า อยากมาได้กับมาเอาให้โชคให้มันกันครับ
ค่ะ
สุขสุขคนแล้วเรามาด้วยกันครับสวัสดีครับ